อัปเดตให้สองเรดาร์เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ความแฮงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอสังคม สะไค จังหวัดหนองคาย บ้านผือ เมืองหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เมืองวังสะพุง ปากชม ด่านซ้าย จังหวัดเลย คอนสาร จังหวัดชัยภูมิ พรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ นาทม นาแก เรณูนคร จังหวัดนครพนม อำเภอเมือง อำเภอคำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอพรรณานิคม พังโคน จังหวัดสกลนคร ดงหลวง เมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองยโสธร คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร และ สปป.ลาว จากกลุ่มฝนหนักนี้อยู่ที่อำเภอสะไค เฝ้าไร่ รัตนวาปี เมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เมืองทุ่งฝน เมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี นาทม ธาตุพนม เรณูนคร นาแก จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาวจ้า กะให้ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนัก ฝนสะสมอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ